สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไมค์นะคะ
อาร์ตครับผมวันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์การทำ ร้านเน้นปูของคุณไม้นะครับผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึง ทุกวันนี้ ว่า มีเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเราจะมาเท้าความกันก่อนเรื่องความเป็นมานะครับผมทำไมคุณไม้เนี่ยถึงได้ เริ่ม ร้านเน้นปูนี้ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกมันปูครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะเริ่มมาจากการที่เมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ
อืม
ก็คือว่ามายเรียนจบป.ตรีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป
อืม
work and travel ที่อเมริกา พอมายกลับมาเนี่ย ก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรดีแบบว่า เพราะว่าตอนนั้นนะคะมีช่วงเวลาที่มันว่างอยู่ประมาณ6เดือน เพราะตอนแรกอะค่ะมายมี
อืม
plan ว่ามายจะไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศจีน
อ๋อ
แล้วเวลาที่เหลือช่วงเนี้ยคือเราจะทำอะไรดี
Okay.
ในตอนนั้นนะคะเราก็เลยเริ่มมีการมองหาค่ะว่าแบบว่าเราทำอะไรดีที่บ้านเราอะค่ะเป็นแพปูอยู่แล้ว
อืม อ่า
ค่ะก็จะมีพวก เนื้อปูมันปูหรือเป็นแบบว่าทุกอย่างที่เกี่ยวกับปูเลยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยมองเห็น Product เล็งเห็น Product เกี่ยวกับมันปูค่ะ
อ๋อทำไมถึงเลือกเป็นมันปูล่ะครับ
ค่ะก็ที่เลือกเป็นมันปูนะคะเพราะว่าในตอนนั้นนะคะมันปูอะค่ะเป็นของที่มีราคาถูกแล้วก็เหมือนตอนเด็กๆอะค่ะแม่เคยทำน้ำพริกมันปูให้หมายทาน
อืม อืม อืม
เหมือนกับว่ามันปูจริงๆมันเหมือนเป็นแบบว่า เวสอะค่ะที่ตอนแรกคนอะไม่ได้สนใจแต่เริ่มมีการนำมาใช้มากขึ้นก็คือนำมาทำเป็นน้ำพริกแล้วก็เลยแบบว่า
อืม อืม
ที่แม่ทำตอนนั้นน่ะมันอร่อยนะอยากลองเอามาทำขายดูคิดว่ามันคงจะขายได้อะค่ะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเริ่มมีการที่พัฒนาสูตรกันเกิดขึ้นว่าให้ทุกอย่างมันลงตัวเหมือนสูตรมันจะต้องเป๊ะต้องรสชาติคงที่ในทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืมแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอรสชาติถูกใจแล้ว แล้ว หลังจากนั้นคุณไมค์ทำยังไงต่อครับ
ค่ะก็เหมือนหลังจากที่เราได้ product หนึ่งออกมาแล้วนะคะตอนนั้นมายก็คิดว่าแล้วเราจะขายยังไงดีวะ
อืม
ก็แบบว่า ขายทางไหนดีก็ไม่รู้
มันเป็นกิ่งสัมพันธ์เนาะมันมีของเนี่ยใช่ไหม
มีของแบบไม่รู้จะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าคือโชคดีที่ในตอนนั้นนะคะพี่สาวมายอ่ะคือเขาอะขายเครื่องสำอางออนไลน์อยู่ค่ะก็คือเขาขายทาง Instagram แล้วก็ขายทาง Shopee ด้วย
อืม
ค่ะร้านพี่สาวนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะ Happy Beauty Alley
ไปอุดหนุนกันได้ครับ
ได้ค่ะแล้วก็คือพี่สาวแนะ
อืม
นำมาว่า มายลองเอาไปลงไว้ที่นี่ไหม
อืม
แบบว่าขายได้ก็ดีขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ลองเนาะ
ก็ลองก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีลูกค้าหลังจากนั้นมีลูกค้าคนแรกสักพักใหญ่ๆเลยนะคะก็จะมีลูกค้าคนแรกมาเขามาลองสั่งน้ำพริกของทางร้านค่ะ
เหมือนเป็นผู้หลงทางเข้ามา
ใช่
หลงกลเข้ามา
ก็คือเขาอ่ะมาสั่งแล้วก็พอเราก็แบบจัดเตรียมจัดอะไรส่งให้เขาใช่ไหมคะหลังจากที่ส่งให้อ่ะคือลูกค้าน่ารักมากค่ะลูกค้า
อืมเขาทำยังไงครับ
เขามารีวิวให้ค่ะก็คือเหมือนในทางแพลตฟอร์ม
อืม
Shopee นะคะก็คือว่าหลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วกดรับสินค้าค่ะมันจะมีช่องทางให้ลูกค้า
อืม
รีวิวสินค้าเราให้ดาวค่ะโดยที่ลูกค้าคนเนี้ย รีวิวดีมากรีวิวว่าเอ้ยสินค้าอร่อยราคาถูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ถือว่าเรา ทำของเราได้ดีแล้วแล้วก็โชคดีที่มีลูกค้าที่น่ารัก มาช่วยโปรโมทมาช่วยรีวิวให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งนั่นเป็นเหมือนกับก้าวแรกเนาะที่สำคัญมากๆเลย
ใช่ใช่นั้นเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากค่ะแล้วก็พอหลังจากที่ลูกค้าท่านนั้นรีวิวให้ใช่ไหมคะมีลูกค้าเริ่มมาสั่งตามเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้ว
ได้วันหนึ่งนี่เยอะไหมครับ
ก็ช่วงพีคอะค่ะคือช่วงโควิดระลอกแรกเนอะที่แบบว่าลูกค้าเขาอยู่บ้านกันเยอะอะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็สั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้นก็คือในช่วงนั้น
อืม ก็ประจวบเหมาะพอดี
จะ ใช่ค่ะก็ในช่วงนั้นอยู่ที่ประมาณ50-80กล่องต่อวันนะคะที่แพ็คส่งกัน
ก็ถือว่าก็เยอะในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแล้วแต่ก็ต้องทำ
ทำค่ะ
เพราะมันได้เงิน
<laughs>
พอเริ่มมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย50กล่อง80กล่องเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยคุณไมค์เจอปัญหาอะไรบ้างครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาเมื่อมีลูกค้าสั่งออเดอร์เยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่ามันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
โดยปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะคะก็คือตอนแรกอะค่ะไมค์ใช้เป็นกระปุกแก้ว
อืม
เป็นกระปุกแก้วแล้วก็เป็นฝาเกลียวปิดนะคะแล้วก็พอส่งลูกค้าค่ะมันจะมีปัญหาเรื่องการรั่วซึมมีปัญหาเรื่องการรั่วซึมเกิดขึ้นไมค์ก็แบบว่าทำยังไงดีในตอนนั้นเราก็คือเราแก้ปัญหาโดยการที่เอาถุงซีลอะค่ะมาใส่ต่อกระปุกเลยแล้วก็ซีล
อืม อืม แล้วตรงนั้นเนี่ยมันแก้ไขได้อย่างแบบอย่างเห็นได้ชัดไหมครับ
มันก็ยังมีการรั่วซึมอยู่แค่แบบว่าไม่ไปเลอะกล่องไม่ไปเลอะกระปุกอื่นใช่ค่ะแล้วก็เรายังต้องเพิ่ม
มันไม่เหลือกล่องมาข้างนอก
cost ในส่วนที่ก็คือในถุงซีลอะค่ะถุงซีล1ถุงก็คือ1บาทแล้วที่ cost ที่เพิ่มขึ้นต่อ 1กระปุกนะคะหลังจากนั้นก็เลย
อ่า อืม อืม
แก้ปัญหาเราแบบว่ามีกำไรอยู่แล้วใช่ไหมคะมีกำไรเราก็มีการเก็บกำไรไว้ส่วนหนึ่งไม่ต้องแบบควักเงินเพิ่มเราเอาเงินจากการที่ขายสินค้ากำไรในส่วนนั้นนะคะ
อืม อืม อ่า
มาแล้วก็ไปซื้อเครื่องปิดฝาค่ะเป็นเครื่องปิดฝาเครื่องซีลฝา
อืม อืมไอ้เครื่องเนี้ยช่วยแก้ปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนเหรอครับ
ค่ะช่วยได้เยอะเลยค่ะปัญหาก็คือลดลงไปมาก
อืม
จากการแบบขนส่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอหลังจากคุณไมค์แก้ไขปัญหาแล้วครับได้มีการปรับปรุงมีการพัฒนาร้านในส่วนอื่นบ้างไหมครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้แก้ปัญหาในส่วนนั้นใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
คือเหมือนกับว่าสินค้าเราอะค่ะมันขายได้ใช่ไหมคะก็คือเราเริ่มมีการเพิ่ม product ขึ้นมาเหมือนจากตอนแรกอะค่ะก็คือมาอาจจะขายเป็นน้ำพริกมันปูอันนี้ค่ะอันนี้คือน้ำพริกมันปู
อืม
แล้วก็
ล้วนๆเลยเนาะไม่มีอะไรผสม
ใช่ค่ะอันนี้คือน้ำพริกมันปูล้วนๆเลยอันนี้มาขายแค่ห่อละ85
อืม
บาทเองค่ะแล้วก็หลังจากนั้นคือแล้วก็เราจะมี product ก็คือเป็นน้ำพริกเนื้อปูค่ะแล้วก็น้ำพริกไข่ปูอันนี้
อืมอันนี้เป็นอันที่ได้รับการแก้ไขแล้วใช่ไหมครับอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือได้รับการแก้ไขแล้วอันนี้จะเป็นตัวน้ำพริกเนื้อปูนะคะจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านเลยค่ะ
แล้วสองตัวนี้เนี่ยครับสีกระปุกแดงกับกระปุกดำเนี่ยครับมันต่างกันยังไงบ้างครับเรื่องของรสชาติ
ตัว น้ำพริกนะคะก็คืออันนี้ค่ะมันเป็น base อะมันเหมือนกัน
อืม
base น้ำพริกมันปูเหมือนกันแต่ว่าเราจะแตกต่างกันที่ว่าตัวฝาแดงนะคะเป็นน้ำพริกเนื้อปูนะคะน้ำพริกเนื้อปูอะก็จะมีเนื้อปู
อืม
on top ด้านบนก็คือมีเนื้อปูเยอะสำหรับลูกค้าที่ชอบเนื้อปูค่ะส่วนตัวน้ำพริกไข่ปูนะคะก็จะเป็นไข่ปู
อืมครับ
on top ด้านบนเป็นสำหรับลูกค้าที่ชอบไข่ปูโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
product ที่มายทำเพิ่มขึ้นมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นตัว คั่วกลิ้งเนื้อปูนะคะตัวคั่วกลิ้งเนื้อปูตัวนี้จะเป็นสูตร clean ค่ะก็คือเราอะ
โอ้
ไม่ใส่น้ำมันเลยสักหยดเดียว
ก็คือเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพสาย healthy
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังแบบมา
ใช่เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงเลยตัวนี้ค่ะลูกค้าสั่งเยอะมากค่ะ
ใช่ ในส่วนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิปวันนี้นะครับผมอยากให้คุณไมค์เนี่ยแนะนำถึงผู้ประกอบการทุกๆท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมว่า มีอะไรอยากจะแนะนำจากประสบการณ์ตรงของคุณไมค์บ้างไหมครับ
ค่ะจากประสบการณ์ตรงของมายนะคะในการแบบว่าขายของออนไลน์นะคะข้อแรกค่ะที่มายจะแนะนำนะคะก็คือเรื่องรูปสินค้าค่ะก็คือรูปสินค้าของเราที่เราโพสต์ลงใช่ไหมคะจะต้องเหมือนของจริงต้องชัดเจน
ครับผม อืม ครับผม
ต้องแบบตรงปกทุกอย่างค่ะแบบว่าลูกค้าได้รับไปก็คือเป็นอย่างนี้เลยส่วนข้อที่2นะคะก็คือเราควรจะมีแบบว่าพวก process การทำ
อืม
หรือว่าขั้นตอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ
อืม อืม
แล้วก็ความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าของเราค่ะ
เหมือนกับว่าเขาได้เห็นจริงๆเนาะว่าเราผลิตยังไง
ใช่ใช่ เหมือนลูกค้าเห็นแบบอันนี้จริงนะไม่ได้หลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนข้อที่3นะคะสำหรับไมค์ข้อนี้คือสำคัญมากก็คือเราจะต้องมีการบริการหลังการขายที่ดีค่ะเหมือนกับว่าเราจะต้องคอยติดตามสินค้าให้ลูกค้าตลอดเหมือนกับว่าเอ้ยถ้าขนส่งมีปัญหาต้องคอยติดตามให้แบบว่าสินค้าอยู่ตรงนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในกรณีที่สินค้าเกิดความเสียหาย
อืม ครับผม อืม อืม ครับผม
เราจะต้องมีการเคลมให้ลูกค้า
อืม
แน่นอนเลยอันนี้แบบว่ามันเป็นเหมือนการซื้อใจลูกค้าด้วยอะค่ะอย่างหนึ่งอันนี้มายมองว่าสำคัญมาก
ครับ อืม
ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับมายคือ เรื่องการอัปเดตร้านอยู่เสมอค่ะก็คือเพื่อไม่ให้ลูกค้าลืมเลือนเหมือนในข้อนี้ค่ะร้านมายอะก็พลาดในจุดนี้ไปเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเหมือนร้านไมค์อะค่ะก็คือเราขายใน Shopee เป็นหลักทางเดียวใช่ไหมคะเราไม่ค่อยได้ขายทางอื่นเลย
ครับ ครับผม
แล้วเราก็ไม่ได้อัปเดตสินค้าคือแบบว่ายอดขายมันก็ตกลงไปเหมือนลูกค้าก็ลืมเลือนเราไปบ้างอะค่ะในส่วนลูกค้าประจำอะไรนี้ก็
เพราะเหมือนไม่ได้เห็นไม่เห็นหน้าค่าตากันเลยเนาะก็ลืม
ใช่มัน ใช่ไม่ได้เห็นเลยแบบร้านนี้ยังขายอยู่หรือเปล่าก็จำไม่ได้ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะในตอนนี้เหมือนร้านมาก็กำลังทำการตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นอยู่ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะ
อืม อืม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเราสองคนก็ เล็งเห็นว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งหลายๆกิจการหลายๆร้านอาหารนะครับผมก็กำลังลำบากกำลังแย่กันนะครับผมซึ่งเราสองคนเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากตรงนั้นหนักเหมือนกัน เราก็เลยตัดสินใจสร้างกลุ่มซื้อขาย สินค้าอาหารทะเลสดๆจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการ หลายๆท่านที่ใช้วัตถุดิบเกี่ยวกับอาหารทะเลสิ่งสำคัญเลยก็คือเราเนี่ยเน้นสินค้าที่สดสะอาด มีราคาที่ถูกเพราะว่าเราเนี่ยรับจาก ชาวประมงพื้นบ้านโดยตรงเลยนะครับผมก็คือราคาก็คือไม่ได้ผ่านคนกลางเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายวัตถุดิบในการปรุงอาหารของผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ซึ่งตรง เรื่องของวัตถุดิบราคาของวัตถุดิบเนี่ยก็เป็นต้นทุนหลักๆเลยของร้านอาหารนะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ฟังตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับผมเป็นช่วงท้ายของรายการก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ